เฮ้ย คืนนี้หมูกระทะนะ เออ ร้านเดิม
สถานีต่อไป อายุรกรรม Next station อายุรกรรม สถานีต่อไป อายุรกรรม Next station อายุรกรรม สถานีต่อไป อายุรกรรม กรรม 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 สถานีต่อไป อารี Next station อารี
ด้วยความหวังดีจากโรงพยาบาลพญาไท